โยโยโยบายบุญตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport เข้าร่วมชมรมลูกหนังได้ที่ @mvp33 ครับเอามาถึงค่ำคืนวันอาทิตย์คลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเวลาตี 2:45 ฟุตบอลเกาโชสลาอิตาลีครับอตาลันตาจะเปิดบ้านเจอกับอินเตอร์มิลานจ่าฝูงนะครับอตาลันตา22 แต้มจากการชนะ 5 เสมอ 7 แพ้ 4 เกมล่าสุดในลีกบุกไปชนะเจนัวมา 1-0 นะครับราฟาเอเล่บาลาดิโนกุนซือคนใหม่นะครับก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานคอสซูนูกับอเดโมล่าลุกแมนที่ไปเล่นแอฟคอนนะครับที่เหลือก็เกมรับอีซักฮีนี่ตัวหลักซัปปาคอสตาถอยไปเล่นเซนเตอร์แบ็กได้นะครับตรงกลางมาเทนเดรูนเอเดสันแนวรุกก็ชาวเคเตลาเอเร่ดานิเอลมารินีลูกชายของเปาโลมารินีนะครับข้างหน้าจาลูกาสกามักกาครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 1 ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
ขณะที่อินเตอร์มิลาน 33 แต้มจากการชนะ 11 แพ้ 4 เกมล่าสุดในลีกบุกชนะเจนัวมา 2-1 นะครับแต่ว่าไปเล่นซูเปอร์คัพที่ซาอุดิอาระเบียไปตกรอบรองไปแพ้จุดโทษโบโลญญานะครับคริสเตียนคีวูหมดสิทธิ์ใช้งานดอนเซลดุมฟรีดแล้วก็อาแซบี้เกมรับนะครับที่เหลือก็ เกมรับบาสโซนี่เซฟานเดอร์ฟลายครับน่าจะได้เล่นตรงกลางก็ฮาคานชนานูลูนิโคโลบาเลล่าเฮนริกมาคิทายานนะครับดีมาโก้น่าจะเล่นด้านซ้ายคู่หน้าจะกลับมาเป็นลอโตโรมาติเนสกับมาคุสตูรามนะครับเจอกันฤดูกาลก่อนอินเตอร์ชนะไปกลับในบ้าน 4-0 เกมเยือน 2-0 ตามหน้าเสือสูสีนะครับเขาอาจจะมองอินเตอร์บุกมาเหลื่อมนิดๆอตาลันต้าช่วงหลังฟอร์มดีครับชนะ 6 จาก 7 นัดหลังสุดทุกรายการแต่ว่าพอไปดู head to head ในการเจออินเตอร์นี่อินเตอร์ชนะอตาลันต้า 8 เกมติดนั่นหมายความว่า 4 ฤดูกาลหลังสุดเจอกันอินเตอร์ชนะหมดเลยนะครับในเกมลีกพี่เจตดูแล้วสถิติค่อนข้างข่มเลยครับและแถมอตาลันต้าขาดลุกแม่นที่ไปเล่นแอฟคอนนี่เกมรุกหายไปเยอะครับหน้าวัดใจอินเตอร์มิลานพี่เจตมองว่าแย่สุดคืนนี้ของอินเตอร์คือเสมอครับแต่ถ้าจะมีทีมชนะจะเป็นอินเตอร์นะครับให้เชียร์อินเตอร์มิลานเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย